ความรู้อยู่รอบตัวเรา และเราจะมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Nice Talk Community Podcast by NTC ในตอนนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผลงานอย่าง เค พี ไอ นะฮะ โดยประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกและพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ คือเราทำแบบประเมินผลงานเนี่ยไปเพื่ออะไรกัน และเช่นเคยครับ แขกรับเชิญท่านเดิมอยู่กับเราสองตอนเลย อาจารย์ประคันปันทพรังกูล อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมประคันปันทพลังกูล
อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องที่ว่าเราทำแบบประเมินเนี่ยไปเพื่ออะไรกัน มีประโยชน์ด้านไหนบ้าง ซึ่งจากประสบการณ์ของอาจารย์นะฮะที่เป็นที่ปรึกษามาเนี่ยฮะมีประเด็นไหนบ้างที่อยากจะพูดถึงบ้างครับ
ผมเคยถามคำถามนี้นะฮะกับการสัมมนาหลายๆครั้งในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลหรือไม่ก็ในประเด็นเรื่องการประเมินผลงานนี่แหละเชื่อไหมครับว่าเกินครึ่งในห้องเนี่ยตอบว่าก็ประเมินไว้เพื่อขึ้นเงินเดือนหรือไม่ก็เพื่อให้ได้โบนัสไงส่วนหนึ่งอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบเลยว่าก็ประเมินเพื่อไปพัฒนา
อ่าตอนนี้ก็จะมีอยู่สองคำตอบหลักๆใช่ไหมครับ และแบบไหนครับอาจารย์คือแบบที่ถูก ระหว่างทำเพื่อขึ้นเงินเดือนหรือทำไปเพื่อพัฒนาบุคคล หรือว่าที่จริงแล้วถูกทั้งสองอย่างเลยครับอาจารย์
หลักที่แท้จริงของการประเมินผลงานเนี่ยนะครับที่เขาเกิดขึ้นมาก็คือเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะดูว่า ประเมินผลลัพธ์ออกมาเนี่ยว่า มีอะไรที่ผิดพลาดมีอะไรที่ต้องพัฒนาบ้างหลังจากนั้นจะได้วางแผนในการที่จะพัฒนาเพื่อปีถัดไปหรือว่าผลงานที่มันจะออกมาในชิ้นใหม่เนี่ยจะได้ลดความผิดพลาดตรงนั้นลงผลงานเนี่ยมีขึ้นมาเพื่อพัฒนาแล้วก็ทำให้ผลงานดีขึ้น นะฮะผมเคยให้คำปรึกษากับเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับเขาเกษียณตัวเองออกมาแล้วก็มาเปิดกิจการของตัวเองนะสมมุติว่าโอเคเอาเปลี่ยนเปลี่ยนธุรกิจใหม่ว่าสมมุติเป็นร้านกาแฟก็ได้คิดกันง่ายๆนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังเปิดร้านกาแฟเองนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ย ท่านคิดว่าทุกวันเนี่ยท่านจะประเมินผลงานของธุรกิจท่านหรือเปล่า ผมเชื่อเลยนะครับว่าถ้าท่านเป็นเจ้าของร้านจริงๆ ทุกวันท่านจะต้องพิจารณาว่าวันนี้ ผลลัพธ์จากการขายได้เท่าไหร่ขายแล้ววันนี้ได้สักกี่แก้วยอดขายเป็นเท่าไหร่ต้นทุนที่ใช้ไปคือเท่าไหร่สุดท้ายแล้วหักลบกลบหนี้แล้วกำไรวันนี้สักเท่าไหร่ สิ่งที่ท่านคิดตรงนี้มันคือเรื่องของการประเมินผลถูกไหมครับเพียงแต่ว่าเป็นการประเมินผล การทำงานของร้านของเรา มันไม่ต่างกันกับเรื่องพนักงานหรอกครับเราลองมาดูผลงานของร้านต่อสมมุติว่าเราตั้งเป้าร้านของเรานะฮะว่าวันหนึ่งเนี่ยจะต้องขายให้ได้อย่างน้อยก็คือห้าสิบแก้วเนี่ยมัน break even สมมุติว่าเท่าทุนเนี่ยนะครับคือห้าสิบแก้วเพราะฉะนั้นแก้วที่ห้าสิบเอ็ดจะเริ่มมีกำไรละ สมมุติเปิดร้านวันแรกขายได้แค่สามสิบแก้ว ท่านจะทำไงครับ ปิดร้านเรียบร้อย ท่านก็เช็คละว่าผลงานปีวันนี้เป้าหมาย ห้าสิบ แก้ว แต่ของจริงที่ทำได้คือ สามสิบ แก้ว นี่คือการประเมินผลลัพธ์ของร้านของท่าน ถูกไหมครับ พอเรารู้แล้วว่าวันนี้ได้แค่ สามสิบ แก้ว พรุ่งนี้ถ้าจะเปิดต่อ ผลลัพธ์ที่เราต้องการคืออย่างน้อย ห้าสิบ วันนี้หายไป ยี่สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ นี้จะต้องไปทบต่อไปในวันถัดๆไปแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องคิดต่อก็คือทำไมวันนี้ได้แค่ สามสิบ แล้วถ้าพรุ่งนี้จะขายให้ได้ ห้าสิบ หรือมากกว่านั้น เราจะต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะทำก็คือนึกถึงประเด็นว่าวันนี้มีปัญหาอะไรบ้าง ถูกไหมครับ ในการทำงานทั้งวันตั้งแต่เปิดร้านจนปิดร้านเนี่ย เราพบกับปัญหาอะไร ลูกค้าร้องเรียนเรื่องอะไร รสชาติกาแฟเป็นอย่างไร แล้วหลังจากนั้นเราก็เรียกพนักงานมาประชุม แล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้เราจะปรับนะ การจะทำให้คนอื่นเขามารู้จักร้านเรามากขึ้น เราจะทำยังไงดี ทำใบปลิว ทำแผ่นพับซะหน่อยไหม แล้วก็เดินไปประชาสัมพันธ์ตามตึกออฟฟิศต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็คือตัวอย่างอันนึงซึ่งมันได้มาจากอะไรฮะ ได้มาจากผลการประเมินว่าเราประเมินออกมาแล้วผลลัพธ์มันออกมาแบบเนี้ย เราจะต้องพัฒนาอะไรต่อบ้าง ฉันใดฉันนั้นนะครับ ผลงานของพนักงานที่ท่านประเมิน เป้าหมายก็คือเพื่อพัฒนาเขาให้ได้ผลงานที่มันดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยประเมินผลไปเพื่อที่จะใช้ในการขึ้นเงินเดือนหรือให้รางวัลเท่านั้น โดยลืมไปเลยว่าเนี่ยมันคือแหล่งข้อมูลของการพัฒนาพนักงานที่ดีที่สุดเท่าที่จะมีได้ในองค์กรเลย มันเลยทำให้บางองค์กรเนี่ยคุยกับผมเลยนะฮะ ผู้บริหารบางองค์กรบอกว่า อ๋อการประเมินผลของผมเหรอ มันเหมือนเป็นพิธีกรรมอะที่เราทำกันทุกปี พอครบปีเราก็จะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งก็คือ เอช อาร์ แจกแบบฟอร์ม หลังจากนั้น Manager ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง คือเอาแบบฟอร์มนั้นมาแล้วก็ติ๊ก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 ให้คะแนนไป แล้วก็หลังจากนั้นส่งคืนที่ เอช อาร์ พอส่งคืนที่ เอช อาร์ เอช อาร์ ก็มานั่งดูแน่นอนครับ ผลที่มันออกมา Manager คนไหนบ้างที่อยากให้คะแนนผลงานลูกน้องตัวเองน้อยๆ ไม่มีหรอกครับ เพราะว่าในใจ Manager คิดอยู่อย่างเดียวว่า นี่คือ ประเด็นที่เขาสามารถ นี่คือเครื่องมือที่ทำให้เขาสามารถที่จะให้คุณกับลูกน้องตัวเองได้ แม้ว่าลูกน้องตัวเองจะทำงานไม่ดีก็ตาม แต่เขาอยากให้ลูกน้องรัก เพราะฉะนั้นเขาให้ A มันทุกคนเลย พอให้ A ทุกคนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อันนี้ผมเจอกับตัวเลยนะครับ Manager เรียกพนักงานประชุม หลังจากนั้นก็บอกกับลูกน้องตัวเองว่า พี่ให้พวกเรา A นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าปีนี้พวกเราช่วยกันทำงานนะ แม้ว่าบางคนอาจจะผลงานดีไม่ดีแต่ไม่เป็นไร พี่ยอมนะครับ ก็คือให้พวกเรา A ทุกคน แต่ถ้าวันที่ขึ้นเงินเดือนแล้วได้สลิป ผลในสลิปออกมาถ้าไม่ใช่ A ไม่ใช่พี่นะ ใครฮะ เอช อาร์ บ้างละ ผู้บริหารบ้างละ ที่เขาเอาผลของการประเมินของพี่เนี่ยไปปรับไปเปลี่ยน แล้วก็อนุมัติออกมาตามนั้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่พี่นะ ที่ไม่ใช่พี่ให้ A อย่างเดียว สุดท้ายแล้วมันเกิดแต่ความขัดแย้งในองค์กร ถูกไหมฮะ พนักงานเองก็มองว่าโอ้นายตัวเองนี่ใจดีให้ A แต่สุดท้าย เอช อาร์ ปรับลง หรือผู้บริหารปรับลง มันไม่มีประโยชน์เลยนะฮะกับกับกระบวนการเหล่านี้ แต่ก็แปลกทุกองค์กรก็จะเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมานะมันเลยกลายเป็นว่าพนักงานบางคนหรือผู้บริหารบางคนเนี่ยมองการประเมินผลงานเป็นแค่เพียงพิธีกรรมจริงๆ ทำทำให้มันเสร็จเสร็จส่งส่งไป เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมามันไม่ได้สะท้อนผลงานพนักงานเลย
จากที่อาจารย์เล่ามานะฮะเราจะพอเห็นภาพแล้วว่าผลเสียจากการที่คนในองค์กรเนี่ยไม่เข้าใจถึงการทำงานของแบบประเมินและใช้งานมันแบบผิดๆเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าอย่างที่คุยกันไปตอนต้นว่าแบบประเมินเนี่ยควรนำไปใช้ในการพัฒนาบุคลากรและถ้าหัวหน้าต้องการข้อมูลตรงนี้นะฮะอยู่ดีๆเกิดต้องการข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบตามมาแน่นอนนะฮะอาจารย์พอจะเล่าถึงผลเสียในจุดนี้ได้ไหมครับหรือยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของอาจารย์ก็ได้ครับ
ท่านลองนึกดูก็ได้นะครับ ถ้าท่านเข้ามาทำงานในบริษัทของท่านเป็นผู้จัดการมือใหม่เลยนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าท่านมีลูกน้องสักห้าคน เป็นมือใหม่ผู้จัดการเดินเข้ามา มีลูกน้องอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ เราต้องการจะทราบว่าลูกน้องห้าคนนี้ใครเก่ง ใครไม่เก่งเรื่องอะไร ก็เลยไปขอ เอช อาร์ ว่า เอช อาร์ ครับ ผมขอดูแบบประเมินผลงานย้อนหลังของพนักงานห้าคนของผมเนี่ย ห้าปีย้อนหลังเลย ผมจะได้เอามาดูว่าใครเก่งเรื่องอะไร ใครไม่เก่งเรื่องอะไรบ้างจากผลงานที่เขาทำมาในแต่ละปี คำถามที่ผมถามคือบริษัทของท่านเนี่ย ถ้าเอากระดาษที่เป็นแบบฟอร์มประเมินผลมาอ่านประวัติพนักงานย้อนหลังไว้เนี่ย ท่านจะสามารถพบกับผลงานที่แท้จริงของพนักงานคนนั้นในแบบฟอร์มประเมินผลงานหรือไม่ ผมเคยถามคำถามนี้กับหลายๆองค์กรนะครับ ผลออกมาคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่เจอ อ่านไปก็เท่านั้น ไม่เห็นหรอกผลลัพธ์หรือผลงานของพนักงานคนนั้นว่าเป็นยังไง ซึ่งจริงๆในชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนั้น นะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผลงานคนนั้นดีไม่ดี สุดท้ายการประเมินผลงานมีขึ้นมาเพื่อเป็นพิธีกรรมจริงๆ บางองค์กรยังเคยบ่นกันเลยนะฮะว่าอยากเลิกไอ้การประเมินผลงานนี้ทิ้งไปเลยจริงๆ ผู้บริหารเคยมาพูดนะครับว่าทำยังไงดีที่จะเลิกระบบประเมินผลไปเลย เพราะว่าประเมินออกมาแล้วไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย นะผมบอกว่าผมก็เลยแจ้งไปว่าจริงๆเราเลิกได้นะ แต่สุดท้ายแล้วเรายังคงต้องดูผลงานเขาเพียงแต่อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการนะ วิธีการแบบนี้ถ้าไม่ไม่ work หรือว่าไม่ไม่มีประสิทธิภาพ เราคงต้องมานั่งมองวิธีการใหม่ละว่าผลงานของพนักงานจะต้องมองยังไง นะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็ยากหน่อย แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือ ถ้าเราเปลี่ยน mindset ของผู้บริหารหรือผู้ประเมินใหม่ทั้งหมด เป็นไปได้ไหมที่จะเปลี่ยนให้เขามองในเรื่องของผลงานจริงๆ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่จะเปลี่ยนให้เขามามองผลงานพนักงานเพื่อการพัฒนาเป็นหลัก ไม่ใช่เพื่อ reward ไม่ใช่เพื่อการให้รางวัล พูดไปก็เหมือนกับฝันนะฮะ มันเป็นภาพอุดมคติหรือเปล่า แต่เอาเข้าจริงๆแล้วถ้าระบบขององค์กรเรา โดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงเอาจริงในเรื่องผลงาน ผมว่าภาพนี้เกิดได้ไม่ยาก หลายองค์กรที่ผมเข้าไปช่วยเป็นที่ปรึกษาเนี่ยพบว่าสามารถทำได้จริงๆนะครับ ถ้า ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ยจริงจังกับเรื่องผลงาน แล้วสั่งลงมาเลยว่า manager คนไหนประเมินผลงานออกมาแล้วไร้เหตุผล หรือไม่มีเหตุผลรองรับ ใครผลงาน A นะครับ โดยที่ไม่มีเหตุผลเลยเนี่ยผลงาน manager คนนั้นจะผมจะให้ E เลย แล้วเขาก็ทำจริงๆ ถ้า manager คนไหนประเมิน A ยกฝ่าย แล้วไม่สามารถให้เหตุผลได้ แล้วตัวชี้วัดที่มันออกมามันไม่ใช่ A ถูกไหมครับ พอผลออกมาเนี่ย manager ร่วงทันที นะแล้วก็ถ้าหนักๆเข้านี่อาจจะถูกปลดเลยด้วยซ้ำไป บางองค์กรเขาแรงจริงๆนะฮะ จริงจังมาก มันเลยทำให้เวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยสามารถที่จะขยับเรื่องระบบประเมินผลงานเนี่ยที่มันลงตัวมากขึ้น จากเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประเมินมั่วๆมา แต่ของใหม่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประเมินดีละ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสังคมมันจะช่วยบีบเขาให้สู่การประเมินที่ดีเอง แล้วถ้าผลการประเมินมันออกมาดี ตรงไปตรงมา ผมว่าไอ้กระดาษแผ่นนี้สามารถที่จะเอามาวางแผนในการพัฒนาพนักงานแต่ละคนได้อย่างชัดเจน แทนที่จะไปเดาๆว่าเออปีนี้อยากพัฒนาอะไรอ๋ออยากพัฒนาเรื่องนี้มั้งเอาเรื่องนี้ละกัน บางคนก็ไปถามพนักงานคุณอยากพัฒนาอะไรบ้าง นะทั้งๆที่ manager เองน่าจะรู้นะครับว่าเป้าหมายที่อยากจะทำให้พนักงานคนนี้ทำได้คืออะไร รวมถึง ผลงานที่ผ่านมาเขาขาดอะไรเขาต้องเติมอะไร นี่คือสิ่งที่ manager สามารถดูได้จากระบบการประเมินผลงานที่ดี
และนี่ก็คือผลเสียนะฮะและสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยมองข้ามความสำคัญของแบบประเมิน ฉะนั้นแล้วนะฮะทั้งผู้บริหารที่ทำแบบประเมิน หรือตัวพนักงานเองเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญ เพื่อที่จะได้พัฒนาตัวเองและองค์กรไปพร้อมๆกัน อาจารย์อยากจะแนะนำอะไรไหมครับสำหรับผู้บริหารที่ฟังอยู่หรือหัวหน้าที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ครับ
นะฮะแนวทางที่ผมปกติมักจะใช้ในการวางระบบประเมินผลงานให้กับธุรกิจทั่วๆไปนี่นะครับ ก็คือแรกสุดเลยเนี่ย ให้เรียกบรรดา Line Manager มาคุยก่อน Line Manager นะครับ แล้วผมก็จะแนะนำว่าให้เอา เอช อาร์ ทีมประเมินผลงานเนี่ยออกไปซะ แล้วสิ่งที่จะทำก็คือให้ Line Manager เนี่ยช่วยระบุหน่อย ว่าปัญหาของการประเมินผลงานที่นี่ที่มันเกิดขึ้นในความเห็นของท่านแต่ละท่านเนี่ยมีอะไรบ้างผมก็จะให้เขาเขียนขึ้น flip chart เลยนะครับ โอ้ manager ก็เมามันมาก เพราะว่า เอช อาร์ เจ้าของงานไม่อยู่ ใส่จัดเต็มฮะ ผลงานที่นี่ประเมินใช้ความรู้สึกมากจนเกินไป ไม่มีมาตรฐาน A B C D E มันคืออะไร ไม่มีใครรู้ blah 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 นะฮะ จนกระทั่งมันออกมาเป็น สิ่งที่เขาให้ความเห็นว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดีในระบบประเมินผลงานของบริษัท หลังจากนั้นเขาคิดจนคิดอะไรไม่ออกละ สิ่งที่ตามมาผมก็ขออนุญาตต่อเขาเลยว่าโอเค ไหนๆก็มีปัญหามาให้ ช่วยกัน list ออกมาแล้วเนี่ยปัญหาทั้งหมดออกมาแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้ช่วยกันต่อก็คือช่วยกันคิดต่อว่าไอ้ปัญหาที่ท่าน list มาในแต่ละข้อเนี่ยในมุมของท่านในฐานะ Line Manager จะแก้มันยังไง เนี่ยคราวนี้แหละเรื่องใหญ่ละ Line Manager บางคนก็บอกว่าอ้าวนี่ไม่ใช่หน้าที่ของ เอช อาร์ เหรอผมผมว่าไม่ใช่ ในเมื่อคุณ list ประเด็นมาคุณก็ต้องให้ความเห็นได้ว่าปัญหาที่คุณ list มาเนี่ยวิธีแก้ควรจะแก้ยังไงบ้างก็ต้องบังคับให้เขาคิดเขาก็คิดออกมานะบางตัวก็บอกเนี่ยต้องแก้ไขที่ผู้ประเมินนะฮะบางปัญหาก็บอกนี่ต้องแก้ไขที่ตัวระบบเราจะต้องเอา เค พี ไอ มาใช้บางคนก็บอกเอามาใช้แล้วเดี๋ยวก็มีปัญหาต่อปัญหาอะไรก็คิดกันไป จนกระทั่งมันเริ่มที่จะเห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาชัดเจนขึ้นละ ผมก็จะหยิบเอาแนวที่ Line Manager คิดเนี่ยมาคุยกับฝ่ายบุคคล หลังจากที่จบเวิร์กช็อปแล้วนะฮะก็จะปัญหานี้มาคุยกับฝ่ายบุคคลว่านี่นี่คือความเห็นของ Line Manager มาทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเรามาหยิบเอาความเห็นดีๆเนี่ยมาใช้ในการออกแบบระบบประเมินกันดีกว่า แล้วเราก็ใช้ความเห็น Line Manager จริงๆในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหน้าตาแบบฟอร์มน้ำหนักระหว่างพฤติกรรมผลงานต่างๆนานาทำออกมาชัดเจนเลยครับวิธีการให้คะแนน A คืออะไร B คืออะไรมาตรฐานอยู่ตรงไหน หลังจากนั้นก็เรียก Line Manager กลับเข้ามาแล้วก็บอกว่านี่คือระบบประเมินผลแต่ไม่ใช่ฝ่าย เอช อาร์ เป็นคนออกแบบ พวกคุณนั่นแหละเป็นคนออกแบบเองเราเอาความเห็นจากพวกคุณมาแล้วก็ต่อมันไปเป็นภาพจนกระทั่งได้ระบบประเมินผลงานนี้ออกมาแล้วก็เล่าให้เขาฟัง ผลสุดท้ายก็คือเขายอมรับมากขึ้น นะเขาเข้าใจมากขึ้นเพราะเขาเป็นคนคิดและเขาเป็นคนแก้ปัญหาเดิมแล้วเราก็บอกว่างั้นเรามาทดลองใช้จริงกันดีกว่าเพราะฉะนั้นปีนั้นก็เลย launch ระบบประเมินนี้ออกไปแบบฟอร์มใหม่น้ำหนักใหม่พร้อมทั้งเรียกประชุมพนักงานเพื่อให้เข้าใจว่าอะไรคืออะไร นะ manager เองหลังจากที่เขาเข้าเวิร์กช็อปหลังจากที่เขาพูดเองถูกไหมฮะว่านี่คือสิ่งที่ไม่ดีนี่คือความลำเอียงบางประเด็นเนี่ยเขาต้องยอมรับเลยว่าเขาก็ว่าตัวเองเหมือนกันในมุมนั้นเพียงแต่เราไม่ไปย้ำตรงนั้นถูกไหมครับหลังจากที่เขาใช้ระบบใหม่ซึ่งเราย้ำนะฮะว่าเป็นระบบที่พวกคุณคิดกันเองนะเพราะฉะนั้นน่าจะแก้ไขปัญหาได้ เชื่อไหมฮะผลออกมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปผลลัพธ์ออกมาเป๊ะฮะ คือผลงานออกมาเนี่ย manager ไม่กล้าที่จะให้ผลงานแบบเฟ้อๆเลยแล้วก็ไม่กล้าที่จะกลั่นแกล้งลูกน้องที่ตัวเองไม่ชอบส่วนใหญ่จะออกมาเป๊ะตามหลักการ ผมว่านี่คือตัวสำคัญอันหนึ่งที่ฝ่ายบุคคลเนี่ยอาจจะต้องช่วย ในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยการเอาผู้ที่เกี่ยวข้องในการประเมินผลงานเนี่ยเข้ามา ให้ความเห็นเราเข้ามาช่วยแจ้งเราว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร แล้วก็ถ้าเขามีปัญหาเนี่ยอาจจะต้องถามเขาเลยตรงๆว่าแล้วคุณมีแนวทางยังไงในการแก้ไขปัญหาตรงนี้บ้างเพื่อทำให้คุณประเมินออกมาแล้วมันแม่นอะนะฮะแล้วเขาก็จะให้ความเห็นมาแล้วเราก็เอาความเห็นนั้นเนี่ยมาต่อยอดเป็นระบบขึ้นมา สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราได้ผลงานพนักงานจริงๆนะฮะ และผลที่ตามมาในแต่ละปีคือเราจะเห็นเลยนะครับว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรจุดแข็งอะไร สามารถที่จะวางเรื่องของแผนการพัฒนารายบุคคลได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม เยอะทีเดียว การลงทุนเทรนนิ่งมันก็ต่อยอดออกมา การลงทุนงบประมาณเรื่องนี้ก็จะคุ้มค่ามากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเราพัฒนาได้ถูกจุดนั่นเอง
ยิ่งฟังอาจารย์เล่าก็ยิ่งเห็นภาพความสำคัญของแบบประเมินมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ยิ่งถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าบุคลากรของเราเนี่ยขาดตกบกพร่องเรื่องไหนไปบ้าง และยังเห็นถึงผลเสียต่างๆที่ตามมาเมื่อเราไม่ให้ความสำคัญกับแบบประเมินที่บริษัททำอยู่ ขอบคุณอาจารย์อีกเช่นเคยครับที่มาพูดคุยกับเราและแนะนำสิ่งต่างๆ ขอบคุณมากครับอาจารย์ประคัน
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฉะนั้นแล้วเราไม่ควรมองการประเมินประจำปีเนี่ยนะฮะเป็นแค่พิธีกรรมหรือเป็นเรื่องที่ไม่จริงจัง เพราะแบบประเมินจะช่วยให้การเติบโตของคนในองค์กรเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้บริษัทหรือองค์กรนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นในเรื่องของผลกำไรและประสิทธิภาพโดยรวม จากเพียงแค่การประเมินประจำปีแค่นั้นเองครับ ทุกการพูดคุยทำให้เกิดความคิดใหม่ๆ และความรู้ก็มีให้เราพูดคุยกันได้ไม่รู้จบ ติดตาม Nice Talk Community Podcast by NTC ได้ที่ Facebook Page Network Training Center และ YouTube Channel Network Training Center ครับ